กราบสบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมบ้านนาเนาะ ตอนนี้เฮาก็ ผมมาแต่อ่า ซักยาวัคซีนเนาะพี่น้อง ซักยาวัคซีนอ่าโควิดเนาะโควิด สิบเก้า ตอนนี้เฮาก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ ในเมืองสุขุมาเนาะบรรยากาศอยู่เขื่อนเนาะพี่น้อง เขื่อนน้ำสุขุมาเนาะเดี๋ยวเฮาสิ ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งเนาะ บรรยากาศตอนนี้น้ำฝนตกดินเนาะเมื่อวานเมื่อเสาร์นี่ก็ตกจนหอด จนสิค่ำเนาะ ผมเสาร์วังประมาณสี่เอ้ย ผมเสาร์วังประมาณบ่ายเนาะบ่ายสองเนี่ย โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมคลิปนำกันได้เนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศทางหน้าเขื่อนเนาะพี่น้อง นี่ครัวเนาะประเทศครัวขามแต่ก่อนเป็นห้องนี่เนาะเขามาเฮ็ดเขื่อนใส่ อันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านตัวเมืองสุขุมาเนาะนี่เนาะ ก็อยู่ติดๆกับบ้านบ่าวเปรมนี่แหละตัวเมือง นี่พี่น้อง มันเป็นน้ำโตนลงเนาะ ใสงามเลยเด้พี่น้อง ไปกินจะปวกว่า นี่ก็เป็นบอล หาอยู่หากินของ ชาวเมืองสุขุมาเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำกะค่อนข้างใสอยู่เด้ ยามแรกก็หากินแถวนี้แหละหากินน้ำเขื่อนนี่หว่านแหหว่านหยัง นี่เดี๋ยวเราสิ ลงไปถ่ายทั้งดุมเนาะเก็บบรรยากาศทั้งดุมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ขัวนี่ก็ไก่พังแล้วเนาะมันสร้างหลายปีแล้วพี่น้องไก่แล้วล่ะ ไก่สิพังละ เป็นขัวใหม่เนาะพี่น้องทั้งเทิงเป็นใหม่แต่ว่าทั้งบุญทั้งดุมก็ถอกเสาเป็นปูนเนาะ นี่ตอนนี้เฮากะมาอยู่ ข้างหลังเขื่อนเนาะพี่น้อง อู้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยน้ำเนี่ย นี่บรรยากาศข้างหลังเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นคล้ายๆกับน้ำตกเนาะ เด็กหน่อยมักมาดินเนี่ยเด็กหน่อยผู้ใหญ่ก็มักมาดิน ใน เป็นครัว เธอก็จะมีครัวสะพานใหม่ แต่เสาเนี่ยเป็นปูนเนาะพี่น้อง น้ำนี่ก็ใสดีเด้ นี่เนาะ บ่ได้เอาแหมาเนาะพี่น้องเฮามาแต่หน้าเฮาบ่ได้ถือแหมานำ บ่ซั่นเฮาสิหว่านแหอยู่ แต่เฮาบ่ได้เอาแหมาแต่หน้า เสียดาย บรรยากาศทางหลังมาเบิ่งนี่โอ้ยก็เป็นตาดินอยู่เด้พี่น้องน้ำเลย เสียงน้ำโพดอาได้เนาะ เย็นเย็น นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นใส่หินเนาะเป็นหินเอามา ประติดประต่อกัน กันเจือนเนาะพี่น้อง กันถนนเจือน นี่นะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบ พวกวัยรุ่นหนุ่มสาวเนาะมักมาเซลฟี่กันนี่จุดนี้ ที่เด็กหน่อยยืนอยู่นี่ มักมาถ่ายรูปถ่ายหยังกันเนาะ มันก็สิเห็นฝั่งพูนเพราะมันก็จะมีเฮือนคนอยู่ไกลๆก็สิมีหน้าเขานำได้ทั้งนั้นนะ มีเขาเจ้าเห็นไห้เห็นหน้านำทั้งนั้น ก็กว้างเติบอยู่เขื่อนนี่ก็ได้ นี่ก็เขาเห็นหน้าเลยนี่ อยู่ตีนบ้านใกล้ๆบ้าน ก็มีหน้าเขาเขาอีกเขาเห็นหน้าอยู่เนาะ
มันดูมาแล้วพ่อ พ่อมันดูมาแล้วพ่อ
เอายังมา นี่ก็ช่องมนุ มันก็มีช่องกันได้นี่เพิ่นเฮ็ดช่อง ชื่อ มนุ Channel เนาะ เฮ็ดเป็นช่องที่เกี่ยวกับอ่าคลิปทั่วไปกันนะพี่น้อง ถ่ายคลิปทั่วไปใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละมันบ่ได้ไปไสเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควงโควิดเนาะพี่น้อง ก็ฝากไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้ มนุ Channel นำ โอ้น้ำใสขนาด เราแย้งมาสอน แย้งกับครูมาสอนสอนปลา นี่เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาดินมันก็มีข้อห้ามของมันอยู่ได้มันเขียนไว้อยู่เนี่ย ห้ามหาปลา ห้ามหาปลา ละเมิด วังสงวนเนาะเพิ่นสิมีวังสงวนป่าของเพิ่นเนาะมีวังเพิ่นอนุรักษ์ป่าไว้เนาะเพิ่นบ่ให้คนหาแต่ส่วนส่วนเพิ่นให้ค้นหาเขาก็ก็ให้หาได้เนาะบ่แม่นว่าเพิ่นสิสงวนจนเบิดเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ยังมีส่วนให้หาอยู่มีเบื้องให้หาอยู่เนาะ ในขอบเขต เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร กับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร ตลอดทุกฤดูกาล อ๋อถือว่าทั้งแล้งทั้งฝนก็บ่ให้หาเนาะ คนละเมือง คนละเมืองดีหูฮักศาสตร์ คนสลาดบ่ถิ่มขี้เหงื่อสะซ้ายเนาะเพิ่นข้อห้ามนี่เป็นข้อห้ามของเพิ่นเนาะบ่ให้ถิ่มขี้เหงื่อในบริเวณนี้เนาะ โดยความปรารถนาดีจาก ใจมหาชน คนเฝ้าขี้เหงื่อเอ้ยคนเฝ้าเขื่อน คนเฝ้าเขื่อนแม่นผู้ใดเนาะเฝ้าเขื่อนนี่เนาะ อยู่หั่นมันก็สิมีนะเนี่ยพี่น้องมีเฮือนอยู่ กลางเขื่อนไว้ให้ไว้ให้ทาแบบเขามาเที่ยวเนาะเขามาเซานอนเขาเซาพักเนาะ ให้เขาพักให้เขานอนอยู่หั่นเนาะ ก็สิมีเฮือนอยู่หั่น เป็นเฮือนกอห้องเดียวเนาะพี่น้อง ปูนนั่นนั่นกล้วยเต็มเลยพี่น้อง กล้วยกินหญ้าจะฟังผมก็สิไปเห็นน้องๆมันไก่ว่ะ มันไก่แห้ง แหมบรรยากาศช่วงนี้ก็ตอน ช่วงแดงๆเนาะขีตะเวนกำลัง สิลับฟ้า ขีตะเวนกำลังสิตกดินเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างสิเย็นได้มายืนอยู่นี่ รับลมเนาะพี่น้องช่วงเย็นๆปลอดโปร่งคนกับบ่มีนะมื้อนี้ปกติคนสิหลายแถวนี้ อาจจะมีวัยรุ่นหยังมาเที่ยวเซลฟี่นำมื้อนี้แหละมาถ่ายลงถ่ายรูปกัน นำจังซี่เนาะนำระเบียงจังซี่นี่มายืนถ่ายลงถ่ายรูปกัน วัยรุ่นหนุ่มสาวแหละหลายส่วนใดมาถ่ายรูป ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่มากก็ส่วนใดสิมาหาปลาหลายกว่าเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้เซลฟงเซลฟี่ดอก นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นว้อยว้อยเลยพี่น้อง ตรงไรใส่เสื้อแขนยาวมันสีเย็นๆจังหน่อยอยู่ อากาศสีเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศค่อนข้างสิดีอยู่เด้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปบอกกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวเปรมก็สิขอกล่าวคำว่า สำบายดีจังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปแล้ว